อากาศดีมาย่างออกกำลังกาย มื้อนี้เดนมาร์กก็ฮ้อนอยู่ แต่ว่าดอกอิหยังนี่ ดอกอิหยังนี่บ่เคยเห็น ชื่อว่าต้นอิหยัง แอปเปิ้ลดกแฮง นี่แอปเปิ้ลกำลังพอกินส้มแซ่บ มาหาย่างเลาะออกกำลังกาย กำลังสิมาสวนแอปเปิ้ลของ <laughs> สวนแอปเปิ้ลของผู้ใดล่ะพ่อใหญ่ หึ สวนแอปเปิ้ลที่เฮาเองเนาะพ่อใหญ่เนาะ กำลังสิมาสวนแอปเปิ้ล อากาศเดนมาร์กตอนนี้ก็จักโมงแล้วพ่อใหญ่ มาเคราะห์กันเนาะ ฮะ 6 โมงบ่ หรือทุ่มหนึ่ง ถามว่าจักโมงล่ะ 6 บ่พ่อใหญ่ กำลังสิมาชมสวนดอกไม้ <laughs> มาพ่อใหญ่ เฮามาหาลักบักแอปเปิ้ล ไปไสแล้วพ่อใหญ่ จุดนี้มันมีอยู่นี่หน่วยใหญ่ๆ นี่ โอ้ย แตกเบิด แตกมันมีตีแหลกเบิด เดี๋ยว เอาลักเอาไปกินส้มก่อน
เก็บใหญ่
วิธีลักอันแอปเปิ้ลให้เจ้าเบิ่งเด้อ ผัวกับเมียสองเฒ่า ตัวนี้ก็ใหญ่ พ่อใหญ่นี่ก็ใหญ่ เออ เอา เดี๋ยว ซ้ำนี่แหละ อันนี้มันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวเอาหน่อยเดี๋ยวเอาไปกินส้มบักม่วง แทนส้มบักม่วง อย่าเอาหลายพ่อใหญ่ เดี๋ยวมันสิเบิดของต้นเฮานี่ เอา โอเค โอเค หลังจาก
อุ๊ย
ต้นโพธิ์ ต้นไทรเดนมาร์ก มาขอเลข ต้นโพธิ์ ต้นไทรเดนมาร์ก หลังจากลักแอปเปิ้ลแล้วก็กลับบ้านเฮา ได้กินส้มแล้วมื้อแลงนี่ เอาแป้งมาขอเลขนี่ มาขอหวยงวดวันที่ 1 อากาศเดนมาร์กยามมื้อแลง อากาศเย็นสบาย ไปกลับบ้าน กลับบ้าน สนามหลังบ้าน บ่อนย่างออกกำลังกาย อากาศดี กำลังสิฮอดบ้านแล้ว สถานที่ย่างออกกำลังกายหลังบ้าน กว้าง ย่างจนเมื่อยพุ้นละ และแล้วก็ฮอดบ้านแล้ว เลี้ยวซ้ายเข้าสนาม นี่ก็สนามหลังบ้านคือกัน เปิดประตูออกมานี่ก็แม่น แล่นเล่น เตะฟุตบอล ตีแบดได้สบาย เก็บถังขยะออกมา มา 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 เข้าทางหน้า ด้านหน้า มาฮอดแล้วบัดนี้ ฮอดบ้านแล้วครับ พี่น้อง หาเลาะ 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 ลักบักแอปเปิ้ลมากินส้ม มา ไป ไป